ครับ สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟซีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับผม ที่เข้ามารับชมช่องพ่ออุบลคนบ้านๆนะครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสวนอีกครั้งหนึ่งครับผม พ้อกันกับบรรยากาศที่แดดจ้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ท้องฟ้าโปร่งใสครับผม ฟ้าฝนก็คือสิผ่านไปแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกอยู่สองสามมื้อครับผม แต่ก็ตกบ่แฮงดอก ตกรินปล่อยๆครับพี่น้องผม ตกมามื้อนี้ก็ท้องฟ้าโล่งแจ้งพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มเลยมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็มาที่สวนหลังบ้านนี่คือเก่าครับผม มาที่สวน มาที่บ่อปลา หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม เอาจอกเอาผักตบชวาขึ้นจากบ่อปลาแล้วครับผม บัดนี้สิลองเอาอาหารมาหว่านให้ปลาเบิ่งพี่น้องผมว่าเพิ่นสิมีปลาบ่นะครับผม ปลาในบ่อที่เอาจุดไอ้ผักตบชวาขึ้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม หลังจากที่เอาขึ้นแล้ว บัดนี้เอาอาหารมาหว่านให้เพิ่นครับพี่น้อง เอาอาหารมา เป็นอาหารปลาน้อยครับผมนี่ เป็นเม็ดน้อยๆครับผม เพื่อปลาตัวน้อยเพิ่นมีนะครับผม เป็นพวกปลาสลิดปลานี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะกินอาหารเม็ดเล็กๆจังซี่นะครับผม สิหว่านลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีปลาบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิมีปลาบ่ ไปเบิ่งกันครับผม มาเบิ่งกันครับพี่น้อง บาดนี้สิมีปลาบ่ มาลูกมา มากินอาหารเร็ว เบิ่งมันสิมาบ่ โอ้ มีขึ้นมาอยู่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียง เดี๋ยวสิลองหว่านอาหารเบิ่งครับผม ผมบ่ทันไปใกล้ดอก เพิ่นเห็นย้านเพิ่นตื่นนะครับผม เพิ่นบ่ได้กินอาหารนำดน เดี๋ยวสิหว่านเบิ่ง สิมาบ่ มาลูกมา กินอาหารเร็ว สิมาบ่น้อนี่ คือเงียบๆเนาะ มาเร็ว เบิ่งเพิ่นสิมาบ่ เริ่มมาแล้วครับผม พุ้น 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 มาแล้ว มาแล้วครับผม เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ปลา มีปลาอยู่ตัวนี้พี่น้องนะ ปลาสลิดกับปลานิล มาลูกมา นั่นน่ะ มีอยู่ครับพี่น้อง ผมได้ซูมเบิ่ง ซูมให้ดูหน่อยครับผม นั่น มีอยู่ครับผม เป็นปลาสลิดกับปลานิลตัวนี้ เป็นปลาตัวน้อยๆก็มีครับพี่น้อง ลูกเพิ่น ลูกปลาหยังบุ ถ้าเป็นลูกปลาสลิดคือสิดีอยู่ ย่านอย่างเดียวเป็นลูกปลานิลครับผม หาลูก เอา กินแล้ว เพิ่นปฏิมาบ่ ว่าเพิ่นยังตกใจคนอยู่ครับพี่น้อง บ่ค่อยได้กินอาหารนำดน ถ้ากินทุกมื้อได้ยินเสียงมันจะมาเลยเด้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ นั่นๆ กำลังมาหลายเลยครับพี่น้องผม โอ้ ยังมีหลายเลย ปลาหมอก็มีเลยนี่ นี่ โอ้ มีหลายตัวแล้วครับพี่น้อง ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ ยังเหลือปลาหมอก็มี คุณนะ มันบ่กล้ามาใกล้คนตัวนี้ มันตกใจอยู่ครับพี่น้องผม ยังมีปลาอยู่ครับพี่น้องพูนอยู่ไกลๆพุ่นบ่กล้ามา ยังมีอยู่ครับพี่น้องผม แต่กี้ว่าแต่ได้ยินเสียงครับพี่น้องปลานิลมาติด ว่าแต่เอิ้นนี่แตกแซวมาเลยเด้ครับพี่น้องนี่เพิ่นก็เริ่มแล้ว ให้กินทุกมื้อทุกมื้อมันจะมาหาทุกมื้อแล้วครับผมได้ยินเสียงมันจะมาเลย อันนี้ยังตกใจอยู่ เพราะบางกี้เพิ่งรื้อ ผักตบชวาครับพี่น้อง เพิ่นยังตกใจอยู่ บ่กล้ามาใกล้คน กินลูกกิน กินลูกกิน มากินแล้ว อยู่ไกลๆคือบ่มา เป็นปลาสลิด ปลานิล ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอเพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นมาดอก เพิ่นสิอยู่ลึกๆ ปลาหมอตัวน้อยๆอยู่ก็มีครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่ มันเป็นปลาหมอนา นี่ปลาสลิดตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง มึงเนี่ย ตัวเหลืองๆนี่ปลาสลิดเด้นี่ แม่พันธุ์มัน ผมเอามาไว้นะครับ แม่พันธุ์เพิ่น ช่วงฝนตกออกหลายเด้อครับพี่น้อง ปลาหมอละออก พวกปลาสลิดบ่ค่อยออกนั่น ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับพี่น้องผม กินลูกกิน กินลูกกิน ปลาสลิดนี่ลูกปลาตัวนี้ไหม โดนเพิ่นออกลูก ผมบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ เพิ่นออกลูกตัวนี้ ตัวน้อยๆก็มี เริ่มโตแล้วครับผม กินลูกกิน เอาหว่านไปไกลๆก่อน เพิ่นสิกินบ่ เพิ่นบ่กล้ามาใกล้คนครับพี่น้อง พุ้น เพิ่นอยู่ไกลๆพุ้น ยังตกใจคนอยู่ พุ้นนะ เพิ่นอยู่ไกลๆ ยังตกใจคนอยู่เลย ยังไม่คุ้นคนเลย เพราะบ่ได้กินอาหารโดนเลยครับพี่น้อง บ่ได้ดูแลมานี่ รู้สึกว่าจะเป็นเดือนนะมั้ง บ่ได้ให้อาหารเพิ่น แต่เพิ่นก็ยังจำเสียงได้เป็นบางตัว เพราะเคยให้อาหารเพิ่นพุ้น ปลาหมอปาดตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ปาดโธ่ นั่น ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาหมอว่านปลานิลครับพี่น้อง ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ตัวนี้ ยังมีปลาอยู่ โอ้ อยู่ไกลๆเพิ่นบ่มา ร่างตัวน้อยๆก็มีครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ คือปลาตัวใสๆยังมองบ่ออกว่าเป็นลูกปลาหยัง เห็นหลายอยู่ อ้าว กินลูกกิน สงสัยจะอิ่มแล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ พ่อค้าก็มาไก่อยู่ไกลๆ พุ้น นั่น โอ้ย ลูกปลาหยังน้อ ตัวน้อยๆ ใสๆ อยู่ใน หลายเลยครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ เดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะฮู้นะครับผม ว่าเป็นปลาหยัง ลูกปลาอะไรเอ่ย เป็นลูกปลาสลิดเนี่ยแม่ มันจั่งบ่ออกดี ลูกปลาสลิดมันจะบ่ค่อยออกครับพี่น้อง ถ้าเป็นปลาสลิดนี่ตัวใหญ่ๆ นี่ปลาสลิด มาแล้วพุ้นนะ ปลาโต ตัวบักใหญ่เลย มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเล่นที่บ่อปูบ่อปลาครับผม บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานครับผม มื้อนี้อยู่บ้านหนองว่าง มาหาเล่นนำปูนำปลาครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่มารับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม